มีบทความบทหนึ่งนะคะของแม่ชีเทเรซ่าที่ฉันชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์บัณฑิตก็แปลมานะคะ และฉันขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ ถึงอย่างไรจงทำเพราะมันไม่ใช่เรื่องของคุณกับคนอื่นนะคะ คนเรามักไร้เหตุผลไร้ตรรกะและยึดตนเป็นใหญ่ ถึงอย่างไรก็จงอภัยให้พวกเขา ถ้าคุณเป็นคนใจดี ผู้คนอาจกล่าวหาว่าคุณมีเหตุผลที่เห็นแก่ตัวแอบแฝงอยู่ ถึงอย่างไรก็จงใจดีกับพวกเขาต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณจะชนะมิตรเทียมบางคน และศัตรูที่แท้จริงบางคน ถึงอย่างไรก็จงประสบความสำเร็จต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณซื่อสัตย์และจริงใจ คนอื่นอาจคดโกงคุณ ถึงอย่างไรก็จงซื่อสัตย์และจริงใจต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาแรมปี บางคนอาจทำลายมันลงชั่วข้ามคืนถึงอย่างไรก็จงสร้างมันต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณพบความสงบสุขและความสุข พวกเขาอาจอิจฉาถึงอย่างไรก็จงมีความสุขต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความดีที่คุณทำวันนี้ ผู้คนอาจลืมเลือนวันพรุ่งนี้ถึงอย่างไรก็จงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับโลกนี้ และมันอาจไม่มีวันเพียงพอถึงอย่างไรก็จงให้สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณมีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อพิเคราะห์ถึงที่สุดแล้วคุณจะเห็นว่าเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับพระเจ้า ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องคุณกับคนอื่น บทความนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณทำดี คุณทำอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ เราอยากจะเป็นคนดีก็ต้องเป็นคนดีต่อไป สุดท้ายแล้ว ทุกๆสิ่งที่เราได้กระทำไปนั้น มันตกอยู่ในหัวใจของเรา ตกอยู่ในประสบการณ์ชีวิตของเรา ฉะนั้นคือวันนี้เราตั้งใจใช้ชีวิตแบบไม่ต้องนั่งเสียดายอีกเลย ไม่ต้องมากลับมาเสียดายว่าเราอยากทำอะไรวันนั้นแต่เราไม่ได้ทำ จะตั้งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้มันดีตั้งแต่ day one เลย ให้มันดีตั้งแต่วันนี้ที่เราคิดจะเริ่มต้นเลย แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองในทุกวันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนเชื่อมั่นให้กับตัวเอง ถ้าตัวเองทำดีที่สุดณช่วงเวลานั้นแล้ว ณวันนี้แล้ว แต่ผลออกมายังไม่ดีมากพอ หรืออาจจะถูกกล่าวหาอะไรไม่เกี่ยวกับเขา เกี่ยวกับเรา ตัวเราเองทั้งนั้นเลยนะคะ กลับมาแก้ไขและเคารพในอดีตที่ไม่น่ารักของเราที่ผ่านมา แล้วก็ก้าวต่อไปเล็กๆ ให้กำลังใจกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มีความสุขทุกวันค่ะ